วันนี้จะพูดถึงเรื่องราวของชีวิตที่ไร้กังวล มีคนมากมายบนโลกใบนี้ ที่ใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ด้วยความกังวลอยู่ตลอดเวลา ของการที่มีความรู้สึกว่าตัวเองมีไม่พอ ไม่ว่าจะในเรื่องใดๆก็ตาม ที่ตัวเองคิดว่าเป็นความจำเป็นของชีวิต ไม่ว่าจะในทางความสุข หรือความมั่นคงปลอดภัย และร่างกายของเขาเหล่านั้น ก็ไม่เคยปฏิเสธได้ ที่จะสะท้อนความกังวลเหล่านี้ออกมา โดยส่งสัญญาณของความกังวลออกมา ในรูปของความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว ในรูปของความวิตกกังวล ความเครียด อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็น เพราะแท้จริง เราควรเรียนรู้ที่จะไว้วางใจภูมิปัญญาของจักรวาล และฝึกฝนที่จะใช้ชีวิตของเราเอง อย่างปราศจากความกลัว ไม่มีความกังวล หรือไปให้ความสนใจกับจุดที่เราขาด เพราะชีวิตจริงๆของเรานั้น เราสามารถคาดหวังในสิ่งที่ดีที่สุดได้ และใช้ชีวิตของเราเริ่มต้นจากสิ่งที่เป็นสุขอันแท้จริง เมื่อจิตใจหล่อเลี้ยงร่างกาย ด้วยความคิดและความรู้สึกที่ไร้กังวล ร่างกายก็จะกลับสู่สภาวะแห่งความสุขและสงบตามธรรมชาติ ตามความเป็นจริงของสิ่งที่เราเป็นและที่เรามา และอีกไม่นาน เมื่อนั้น คุณก็จะฟื้นความทรงจำได้ว่า แท้ที่จริงแล้วนั้น คุณเป็นใคร และคุณเป็นเช่นไร จิตวิญญาณเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก กับพลังแห่งการสร้างสรรค์ทั้งปวงของจักรวาล กลับไปเชื่อมต่อกับธรรมชาติที่แท้จริงของคุณ แล้วจะไม่มีเส้นแบ่งระหว่างอัตตาตัวตนของคุณ กับตัวตนที่แท้จริงของคุณอีกต่อไป ใจของคุณจะเริ่มเบาขึ้น มีอารมณ์ขันกับทุกๆสถานการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ทั้งนี้เพราะคุณจะไม่เคร่งเครียดจริงจังกับตัวเองอีกต่อไป คุณสามารถจัดการกับเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง ได้ด้วยความสงบมากขึ้น และง่ายดาย แล้วชีวิตของคุณก็จะปลอดจากเรื่องดราม่าทั้งหลาย หรือเรื่องเศร้าๆทั้งปวง หากคุณสามารถเรียนรู้ที่จะแยกตัวเองออกมาจากความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอนาคต และแทนที่ด้วยความเชื่อว่า ทุกอย่างที่คุณปรารถนานั้น มีเพียงพอเสมอ ถ้าเราปราศจากความกังวล เราจะเปลี่ยนไปอย่างไรนะ เราจะรู้สึกมีความสุข และไม่ห่วงมากขึ้นหรือไม่ โปรดสังเกตว่า ความรู้สึกต่างๆเหล่านี้ทั้งหมด พร้อมเสมอที่จะเป็นของคุณ อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกอันไหน ระหว่างความกังวลกับสภาวะที่ไร้กังวล ในสภาวะผ่อนคลายและเต็มไปด้วยความสุขนี้ จะไม่มีอะไรที่คุณขาด ทุกความต้องการของคุณได้รับการเติมเต็มเสมอ ไม่มีข้อยกเว้นใดๆเลย ดังนั้น ฝึกใช้ชีวิตในทุกๆช่วงเวลาของคุณ ด้วยความเบาสบาย เปิดหัวใจให้กว้าง และให้ความใส่ใจว่า ช่วงเวลาที่คุณไร้กังวลนั้น นำพาความรู้สึกมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ และการมีความสุขมากมายมหาศาลแค่ไหนมาสู่คุณ เพื่อช่วยให้คุณทำสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายขึ้น คุณอาจลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณเคยมีความสุขในอดีต เช่น ดูภาพถ่ายเก่าๆ ร้องเพลงที่คุณชอบ เล่นกับแมว เดินเล่นสบายๆ หรืออยู่กับคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วสุขใจ ดื่มด่ำกับความสุขทั้งปวง ทั้งที่อยู่และเคยอยู่รายรอบตัวคุณ รวมทั้งความสุขที่เกี่ยวกับตัวคุณเองด้วย ในฐานะที่เป็นจิตวิญญาณ คุณไม่ต้องกลัวอะไร เพราะคุณรู้ว่าไม่มีอะไรต้องกลัว และสิ่งที่มีอยู่จริงแท้แน่นอนในโลกใบนี้ คือความรัก ถึงเวลาที่เราจะเริ่มทำสมาธิกัน บทภาวนาสำหรับวันนี้คือ ฉันเคลื่อนวันเวลาทั้งวันของฉัน ให้ผ่านไปด้วยใจที่เบาสบาย ไร้ความกังวล เพราะฉันรู้ดีว่าทุกอย่างนั้นมันดี ฉันเคลื่อนวันเวลาทั้งวันของฉัน ให้ผ่านไปด้วยใจที่เบาสบาย ไร้ความกังวล เพราะฉันรู้ว่าทุกอย่างนั้นมันดี ฉันเคลื่อนวันเวลาทั้งวันของฉัน ให้ผ่านไปด้วยใจที่เบาสบาย ไร้ความกังวล เพราะฉันรู้ว่าทุกอย่างนั้นมันดี มนตราภาษาสันสกฤตสำหรับวันนี้คือ สัต จิต อนันดา สัต จิต อนันดา สัต จิต อนันดา การดำรงอยู่ สติ ความสุข การดำรงอยู่ สติ ความสุข การดำรงอยู่ สติ ความสุข จากนี้ไป ขอให้คุณปรับท่านั่งให้อยู่ในท่าที่สบาย ขยับเนื้อขยับตัวสักเล็กน้อย วางมือหงายลงบนตัก หลับตา เพียงแค่ขนตาแตะชนกัน ทำความรู้สึกกลับเข้ามาอยู่ภายใน ร่างกายของเรามีจุดอยู่จุดหนึ่งที่เป็นจุดศูนย์กลางของร่างกาย ณ จุดนี้จะเป็นที่เชื่อมต่อใจของคุณไปยังเบื้องบน ที่คุณจะสามารถสัมผัสกับภาวะสูงสุดของจักรวาลได้ ปล่อยความคิดทั้งหมดทิ้งไป วางทุกสิ่ง นิ่ง เพียงอย่างเดียว สังเกตลมหายใจเข้าและออกของคุณ ลมหายใจเข้า เริ่มต้นจากปลายจมูก เข้า และไปสิ้นสุดที่จุดเหนือสะดือขึ้นมาเล็กน้อย หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก ทุกลมหายใจเข้าและออก ขอให้คุณผ่อนคลายร่างกาย ทั่วทั้งตัว ตั้งแต่ศีรษะ หน้าผาก คิ้ว ตา บ่า ไหล่ ลำตัว เอว เข่า เท้า ปล่อยตัวเองให้เบาสบายไปกับความสงบนิ่ง แช่ความรู้สึกของคุณ ให้อยู่ในความนิ่ง เบาสบาย ให้ความสงบสุขนี้ ไหลผ่านแพร่อยู่ในตัวคุณนานเท่าที่คุณต้องการ หากคุณเผลอคิดฟุ้งซ่านหรือมีอาการใดๆทางร่างกาย หรือได้ยินเสียงที่มารบกวน ขอให้คุณ กลับไปที่บทภาวนา ทำความรู้สึกกลับเข้ามาอยู่ภายใน เราจะอยู่กับสมาธิประมาณ10 นาที ก่อนออกจากสมาธิ หายใจเข้า และออกช้าๆ ลึกๆ จากนั้นค่อยๆลืมตา ขอให้บทภาวนานี้ไหลเวียนอยู่ในตัวคุณ เท่าที่คุณจะพอใจ และนำบทภาวนานี้สร้างความรู้สึกแห่งความอุดมสมบูรณ์ให้อยู่กับคุณไปทั้งวัน ฉันเคลื่อนวันเวลาทั้งวันของฉัน ให้ผ่านไปด้วยใจที่เบาสบาย ไร้ความกังวล เพราะฉันรู้ว่าทุกอย่างนั้นมันดี ฉันเคลื่อนวันเวลาทั้งวันของฉัน ให้ผ่านไปด้วยใจที่เบาสบาย ไร้ความกังวล เพราะฉันรู้ว่าทุกอย่างนั้นมันดี ฉันเคลื่อนวันเวลาทั้งวันของฉัน ให้ผ่านไปด้วยใจที่เบาสบาย ไร้ความกังวล เพราะฉันรู้ว่าทุกอย่างนั้นมันดี